สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและราศีพิจิกทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน ช่องที่จะทำให้การดูดวงไม่เครียดอีกต่อไป และได้รับกำลังใจดีๆกลับไปในทุกๆวันนะคะ วันนี้จะพาชาวลัคนาและราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 ตุลาคม ถึง 21 พฤศจิกายน เข้าสู่ดวงรายเดือนประจำเดือนพฤศจิกายน 2566 นี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน ในทุกๆช่องทางเอาไว้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้หมอตั๊กแตนนะ ในการผลิตคลิปดีๆออกมาให้ทุกๆคนได้ฟังกันนั่นเองนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าทางด้านไพ่ทาโร่นะ ต้องการแนะนำและบอกอะไร ชาวลัคนาและราศีพิจิกกันบ้างนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าดวงอันนี้นะคะเป็นดวงรายเดือนที่เป็นดวงภาพรวมนะ ไม่ใช่ดวงของ ใครคนนั้นโดยเฉพาะเจาะจงนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยดวงเนี่ยก็จะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะ ก็ ขอให้ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ และถ้าเกิดอยากดูนะคะดวงที่เป็นดวงของคุณเองเลยนะคะ ก็ทัก inbox มาทางเพจอ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนนะคะ แล้วก็ เข้ามาสอบถามราคาค่าครูนะคะ แล้วก็นัดจองคิว ดูดวงกันนะคะ เพราะยังไงก็จะปลายปีแล้วเนาะ ก็ ขอให้ลองมาเช็คดวงดูเพื่อที่จะวางแผนต่อไปในอนาคตนะคะ ก็ ขอ Happy Birthday ชาวลัคนาและราศีพิจิกทุกๆท่านนะคะ ผู้ที่เกิดในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ไม่ว่าคุณ จะผ่านไปผ่านมาเข้ามาฟังคลิปของหมอตั๊กแตนในวันนี้นะคะ หรือว่าเป็นคนที่ติดตามมาก่อนล่วงหน้าแล้วนะ ก็ขอให้เป็นเดือนที่ชาวลัคนาและราศีพิจิกทุกๆท่านนะคะ มีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะคะ ทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจ ขอให้พรั่งพร้อมไปด้วยกัลยาณมิตรที่ดี ไม่ว่าคุณจะคิด หวังสิ่งใดก็ขอให้สมใจปรารถนา นะ ชาวลัคนาและราศีพิจิกคะ อะไรก็ตามที่ไม่ดีนะคะ ก็ขอให้ทิ้งเอาไว้ในช่วงปีอายุที่ผ่านมานะ และเริ่มต้นปีอายุใหม่ด้วยสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ ความมุ่งมั่นตั้งใจดีๆ ต่างๆ ให้ชีวิตของคุณดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าทางด้านไพ่ทาโร่ต้องการแนะนำและบอกอะไรชาวลัคนาและราศีพิจิกกันบ้างนะ ในเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ มีไพ่ Major Arcana มาใบแรกเลยนะ เป็น The Hangman นะคะ และใบต่อมาเป็น The Temperance นั่นเอง เท่ากับได้ว่าในเดือนนี้ของชาวลัคนาและราศีพิจิกนะคะ ค่อนข้างที่จะมีเรื่องราวนะ เปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองเยอะมากๆนะ และตัวของคุณเองนะคะ ในเดือนนี้เนี่ย มีไพ่8ถ้วยเข้ามาเป็นไพ่ประจำตัวของคุณเองเนี่ยคุณเลือกที่จะฉีกกรอบ เรื่องราวชีวิตของคุณในแบบเดิมๆความซ้ำซากจำเจในแบบเดิมๆของคุณขึ้นมาใหม่นะคะเริ่มต้นเรียนรู้สิ่งต่างๆเรื่องราวใหม่ๆ จากที่คุณไม่เคยคิดที่จะทำมาก่อนอยู่ดีๆคุณก็ เลือกที่จะไปทำ ออกมาเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องงานนะคะอยู่ดีไม่เคยลองทำงานนี้เลยอะจับพลัดจับผลูฉันมาลองหน่อยแล้วกัน มาลองเรียนรู้มาลองปรับตัว นะมาลองเห็นเรื่องราวใหม่ๆสิ่งใหม่ๆลุยกับมันสักตั้งหนึ่ง นะ ทำไมจะทำไม่ได้ล่ะทำไมตัวฉันถึงจะลองไม่ได้นะคะอะไรที่ไม่เคยลองได้ลองใหม่เพื่อที่จะหาอะไรใหม่ๆในชีวิต จากที่เคยทำแล้วแบบ ซ้ำซากจำเจก็จะได้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ใหม่ๆมากขึ้นและได้เห็นมุมมองอะไรใหม่ๆในชีวิตมากขึ้นนะคะในเดือนนี้ทำแล้วเนี่ยขอให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะอะไรที่มันไม่โอเคก็ขอให้ทิ้งไป นะแล้วก็เก็บในสิ่งดีๆไว้ก่อนนะคะแต่ถ้าคิดที่จะลงทุนในเดือนนี้ก็ขอให้ชะลอไปก่อนดีกว่านะเพราะมีมาทั้ง4เหรียญแล้วมาทั้งแฮงแมนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ ต้อง ระวังนิดนึงนะเพราะว่าถ้าเกิดคุณทำอะไรโดยเร่งด่วนในเดือนนี้แล้วก็นะคะในเรื่องงานเนี่ยมันอาจจะมีการพลาดพลั้งขึ้นมาได้ลองได้นะคะแต่ยังไม่ให้ทุ่มทุนในการทำนะอยากปรับปรุงเปลี่ยนแปลงต่างๆ เรื่องราวใหม่ๆสิ่งใหม่ๆทำเลยนะคะ ทำเลยแต่ให้ลองทำในแบบที่ฉีกกรอบเดิมๆออกมานะฉีกกรอบเดิมๆออกมาและให้ทำในจุดที่คุณเคยทำมาก่อนแล้วและให้ทำต่อเนื่องไปเพราะว่าอะไรเพราะว่าสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่นะคะมันกำลังออกดอกออกผลให้คุณเห็นเนี่ย Princess of Pentacle นะคะ Prince of Pentacle มาเนี่ย มาทั้ง7เหรียญแล้วมาทั้ง Prince of Pentacle เนี่ยก็บอกได้เลยว่า กำลังออกมาให้เห็นแล้วล่ะเงินกำลังมาเยอะมากขึ้นนะคะมีไพ่เหรียญมาในเดือนนี้ก็ค่อนข้างเยอะมากๆจาก10ใบนะคะ7เหรียญ Prince of Pentacle แล้ว Two of Pentacle Nine of Pentacle ก็มาและ Four of Pentacle มาไหนคะที่จะไม่มีเรื่องเงิน5เหรียญเนี่ยเงินทั้งนั้นนะคะ5เหรียญนี่คือหมายถึงว่า5ใบเหรียญ5ใบนะคะเงินทั้งนั้นเงินอะไรเงินในการลงทุนเงินในการคิดที่จะวางแผนอนาคตในเรื่องการทำงาน ในการที่จะปรับเปลี่ยนโยกย้ายปรับปรุงโครงสร้างต่างๆในเรื่องการทำงานของคุณที่ผ่านๆมาให้มันปรับปรุงเป็นเรื่องใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะคะอยากจะใช้สื่อออนไลน์ในช่องทางใหม่ๆบุกเบิกใหม่เนี่ยบอกได้เลยว่าทำเลยนะคะมันจะเหนื่อยหน่อย King of Swords มาเนี่ยเหนื่อยนะ One Eight of Swords ก็มานะคะ1ดาบก็มาก็เหนื่อยทั้งคู่นะคะแต่ถามว่าเหนื่อยแล้วสำเร็จไหมบอกได้เลยว่าสำเร็จ นะเหนื่อยแล้วสำเร็จนะคะเพียงแต่ว่าคุณต้องทำอะไรต้องอดทน นะในการทำงานเนี่ยบอกได้เลยว่าคุณต้องอดทนมากๆนะปรับได้ปรับเปลี่ยนได้เปลี่ยนยืดหยุ่นได้ยืดหยุ่นบางทีเนี่ยมันมีความใจร้อนอยู่นะชาวลัคนาและราศีพิจิกคุณอยากให้ได้เดี๋ยวนั้นทำออกมาแล้วสำเร็จเดี๋ยวนั้น มันเลยทำให้แผนต่างๆที่คุณวางเอาไว้เนี่ยล้มเหลวพังทลายได้นะคะ ถ้าลองวิธีไหนแล้วมันไม่โอเค ลองถอยออกมาสักก้าวหนึ่ง นะแล้ว ลองยองม้อนกลับไปว่าถ้าเกิดคุณอยู่ในมุมที่เป็น ลูกค้าหรือเป็นผู้บริโภคนะคะคุณต้องการในรูปแบบไหนนะมันจะมีการเห็นมุมต่างฟังเสียงคนรอบข้างให้เยอะๆนะคะแล้วการงานของคุณเนี่ยจะเดินก้าวหน้าไปได้นะท่านไหนที่อยากจะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงงานก็บอกได้เลยว่ามีโอกาสสูงนะคะที่จะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงงานท่านไหนที่อยากจะออกจากงาน นะมีโอกาสได้ออกจากงานอยู่ดีๆก็จะมีคนยื่นงานมาให้แต่งานใหม่ที่เข้ามาเนี่ย ก็ไม่ค่อยต่างจากเดิมมากนักนะคะบางท่านเนี่ยอยากจะออกตอนนี้แต่ออกยังไม่ได้อะ ยังไม่ได้เพราะอะไรคุณรอโบนัสอยู่ คุณรอเงินก้อนบางอย่างอยู่มันก็เลยทำให้คุณยังไม่กล้าที่จะออกในตอนนี้นะคะอยากคิดลงทุนก็ขออย่างที่บอกแต่ต้นนะคะให้ค่อยๆลงทุนไปทำทีละน้อยทำตามทรัพยากรที่คุณมีก่อน นะไว้ถึงเวลาที่มันมีต้นทุนมากจริงๆ แล้วค่อยเริ่มทำจะดีที่สุดนะคะเนี่ยเก้าเหรียญถ้าคุณอยากจะหาคนที่ให้ความช่วยเหลือในเรื่องการเงินนะคะผู้ใหญ่เพศหญิงและคนที่มีความสามารถ นะจะช่วยเหลือคุณได้นะคะการเงินในเดือนนี้บอกได้ว่าค่อนข้างที่จะต้องหมุนเงิน เยอะหน่อยนะเงินมาแล้วเงินก็ออกไปเงินมาแล้วเงินก็ออกไปบ่อยมากๆนะคะบางท่านเนี่ยเอาเงินเก็บออกมาใช้แล้ว นะมันก็เลยทำให้คุณเนี่ยคิดหาช่องทางการทำงานใหม่ๆหารายได้ใหม่ๆเพื่อที่จะได้มี ช่องทางมา support การเงินของคุณที่มันมากขึ้นนั่นเองนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ต้องระมัดระวังอย่างที่บอกนะคะความใจร้อนในการ ทำงานทำเงินของคุณต่างๆนี่แหละ นะมันก็จะทำให้เงินของคุณรั่วไหลไปได้นะคะเก็บได้ขอให้เก็บไว้ก่อน ทำทีละเล็กทำทีละน้อยผสมไปนะคะ เนี่ย ท่านไหนที่รอเงินปันผลอยู่เดือนนี้คุณจะได้เงินปันผล นะ จากการที่คุณลงทุนลงแรงไปเงินปันผลของคุณจะได้กลับมาจากอะไรจากการที่ปล่อย ให้เป็นเงินสะสมทรัพย์บัญชีสะสมทรัพย์ต่างๆนะคะการลงทุนในอสังหาที่ดินบางท่านได้รับมรดกตกทอดมา นั่นเองนะคะมันเป็นสิ่งที่คุณได้แบบทำมาไว้เนิ่นนานแล้วอยู่ดีๆก็ออกมาทำให้เดือนนี้ของคุณเนี่ยถึงแม้เงินจะหมุนแต่มันก็ยังมีเงินใช้ นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นขอให้เปลี่ยนเป็นแบบ สินค้าที่มันมีมูลค่ามากขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นทองนะคะเป็นการทำรายได้ในการซื้อมาขายไปนะเก็งกำไรในด้านรูปแบบต่างๆนะคะจะช่วยให้การเงินของคุณเนี่ยโฟลว์ได้ดี นะอย่าให้ใครยืมเงินในเดือนนี้นะคะเนี่ยแฮงแมนมาคู่กับสี่เหรียญเนี่ยค่อนข้างที่จะขอบอกเลยว่าเก็บเงินไว้ก่อนนะถ้าลงทุนเนี่ยก็ขอให้ลงทุนในเรื่องที่คุณเคยลงทุนแต่เป็นไปได้ก็ขอให้อยู่นิ่งๆไว้ก่อนดีกว่า เนาะมันยังอยู่ในสภาวะผันผวน นะคะก่อนที่จะใช้เงินขอให้มีสติในการ ใช้ตอนนี้ค่อนข้างที่จะใจร้อนในการใช้ มีเงินก้อนปุ๊บใช้เลยอยากรวยเร็วๆทุกคนอยากรวยเร็วเลยก็เลยทำให้แบบ ไวในการลงทุนเดี๋ยวมันจะได้ไม่คุ้มเสียนะคะ ถ้าท่านไหนอยากจะมูในเดือนนี้นะ1ไหว้ศาลหลักเมืองนะคะ ศาลหลักเมืองประจำจังหวัดศาลหลักเมืองประจำประเทศหรือพระภูมิที่บ้าน นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านนะคะเพื่อที่จะขอให้ท่านเนี่ย ช่วยนะคะเปิดทางนะขอให้คุณมีหลัก มีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะมีสติเวลาคุณทำอะไรนะคะมีความอดทนหนักแน่นมีความใจเย็นเพื่อที่จะ ทำให้คุณได้ มองเห็นลู่ทางต่างๆในการแก้ไขปัญหา นะท่านไหนที่อยู่ต่างศาสนานะคะขอให้ หมั่นตั้งจิตอธิษฐานบ่อยๆนะ เพื่อที่จะ วิ่ง ให้องค์พระเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะคะเมตตานะให้มีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็งแล้วก็ให้ช่วยเปิดทางประทานพรให้ ทำอะไรราบรื่นได้รับเงินรับทองมากขึ้นนะคะหน้าบ้านเนี่ยถ้าเกิดมีน้ำรั่วน้ำซึมหรือว่าเสาเริ่มไม่ค่อยแข็งแรงแล้วก็อย่าลืม นะคะประตูเปิด ฝืดหรืออะไรก็ตามอย่าลืมไปแก้ไขให้เรียบร้อย นะ ส่วน กลางบ้านก็จัดของให้เรียบร้อยหน่อยนะคะมันจะได้ไม่มีปัญหาในการ ทำงานเงินโฟ อากาศโฟลฮวงจุ้ยดีๆก็จัดการต่อไปนะคะ องค์ต่อมานะคะ เป็นนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นด้านนักรบนะคะเป็นองค์พระนเรศวรองค์พระเจ้าตากนะคะ ตัวเราเอี้ยะองค์เทพเจ้ากวนอูแบบนี้ได้เลยนะคะแม้ว่าทั้งองค์พระขันธกุมารนะ ในด้านศาสนาที่คุณนับถือนะคะขอให้ท่านช่วยขจัดปัญหาอุปสรรคต่างๆออกไป นะให้คุณได้ ลุยไปข้างหน้ามีพลังในความกล้าหาญในการที่จะทำ นะคะ ไม่ว่าจะเจอปัญหาอุปสรรคอะไรก็ไม่ย่อท้อในการที่จะลุยต่อไปให้ถึงความสำเร็จที่คุณต้องการนะใช้ท่านเปิดทางให้นะคะ แม้กระทั่งนะคะทำเคล็ดลับเสริมดวงต่างๆในการที่จะบริจาคที่ดินนะหรือ ช่วยเหลือให้กับผู้ที่ขาดแคลนยากไร้ในการที่จะปรับปรุงสถานที่พักอยู่อาศัยต่างๆเนี่ย ได้ นะทำบุญที่ดินทำบุญ อิฐหินดินปูนต่างๆนะคะทำได้เลยนะเพื่อที่ช่วยเสริมให้คุณมีรากฐานที่มั่นคงได้นะคะในเดือนนี้เนี่ย ระวังนะในเรื่องเกี่ยวกับรถนะคะก็ขอให้ตรวจดูนะ ระบบน้ำระบบไฟให้ดีนะคะค่อนข้างที่จะมีปัญหาแล้วในเรื่องเกี่ยวกับเครื่องยนต์นะคะโดยเฉพาะทางด้านฝั่งซ้ายมือของคนขับนะก็ขอให้ดูให้ดีๆนะคะเพราะว่ายิ่งถ้าคุณเดินทางบ่อยนะความปลอดภัย ในเรื่องยานพาหนะเนี่ยสำคัญนะคะอย่าให้ประกันขาดอย่าให้รถ เสียน้ำหมด แบบนี้นะคะถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคุณยิ่งต้องดูแลเอาใจใส่สิ่งนี้ให้ดีนะคะเพราะยังไงถ้าเกิดมาเป็นอะไรกลางทางมา มันก็เป็นอันตรายทั้งนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายก็ตามนะ สุขภาพในเดือนนี้นะคะของชาวลัคนาและราศีพิจิกนะ ต้องระวังระวังนะคะเรื่องเกี่ยวข้องกับการนอนน้อยนอนไม่พอเพราะอะไรเพราะคุณทำงานหนักคุณทำงานเหนื่อยคุณลุย คุณมุ่งมั่นชัดเจนอย่างตั้งใจมากแล้วคุณก็เครียด นะทำให้กินไม่ได้ นะเอากลับมาบ้านเอากลับมาคิดเอาเรื่องราวในอดีตต่างๆ กลับเข้ามานะคะหามรุ่งหามค่ำในการทำงานเนี่ยมันเลยทำให้คุณนอนไม่หลับกินได้น้อยลงนะคะความเครียด มีความดันเข้ามานะแล้วเรื่องเกี่ยวข้องกับน้ำในหูไม่เท่ากันเดินไม่ตรงเดินไม่ balance นะคะระวังวูบได้นะคะการเพลียสะสมจากการเดินทางต่างๆนะขอให้ปรับปรุง balance นะคะอาหารการกินของตัวคุณเองให้ดี ออกกำลังกายให้พอเหมาะ นะคะนอนให้เพียงพอนะอาหารอะไรที่มันเก่าแล้วนะคะ เสียแล้วก็ทิ้งมันไปหน่อยนะอย่าเก็บเอาไว้กินเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ดีกับสุขภาพนะคะป่วยขอให้ไปหาหมอนะอย่าพยายามรักษาด้วยการกินยาด้วยตัวเองมันจะไม่หายนะคะ เนี่ยขอให้ดูแลตัวเองให้ดีๆนะถ้าท่านไหนอยากมีบุตรในเดือนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะต้องใช้ความพยายามแล้วก็จัดสรรเวลาตัวเองนิดนึงนะคะกับคู่ของคุณเพื่อที่จะทำให้ ได้ในสิ่งที่ คุณหวังและปรารถนานะ เพราะว่าช่วงนี้ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีเวลาให้กันเท่าไหร่ นะคะ อาหารการกินก็สำคัญนะดูให้ดีๆนะคะเพราะยิ่งคุณเดินทางไปต่างที่ต่างถิ่นแปลกที่ต่างๆเนี่ยก็ ขอให้กินอาหารให้ถูกสุขลักษณะอะไรที่ไม่เคยก็อย่าได้ฝืนลองนะคะเดี๋ยว มีปัญหาแสลงขึ้นมาแล้วหาหมอลำบากร่างกายเจ็บป่วยแล้วคราวนี้เจ็บป่วยระยะยาวด้วยนะคะ เรื่องเกี่ยวข้องกับ ระบบสมองต่างๆนะระวังให้ดีนะคะเลือด ระบบศีรษะ นะมันเครียดมากเหนื่อยมาก นู่นนี่นั่นมากระวังเส้นเลือดในสมองจะแตก นะดูให้ดีๆพักผ่อนให้ดีๆผ่อนคลายตัวเองหน่อย นะคะ เนี่ย ถ้าอยากเสริมบุคลิกตัวเองนะคะให้ดีๆนะ แต่งตัวให้สวยงามด้วยนะคะอย่าปล่อย ตัวเองจนไม่ดูแลตัวเองนะ งานหนักเงินดีก็ใช่แต่การดูแลตัวเองก็สำคัญสุขภาพสำคัญสุด นะคะ เรื่องอื่นไม่สำคัญเท่าสุขภาพนะยิ่งถ้าคุณป่วยขึ้นมาเงินที่หามาเนี่ยจะมารักษาตัวคุณเองและแทนที่คุณจะมีเงินเก็บกลายเป็นคุณไม่มีนะชาวลัคนาและราศีพิจิกแม่หมอเป็นห่วงอย่าให้เดือน เกิดของคุณเองเป็นเดือนที่ทำให้คุณเจ็บป่วยไม่สบายระยะยาวนะคะ เริ่มต้นด้วยเรื่องดีๆสิ่งดีๆดีกว่าเนาะในเรื่องความรักของชาวลัคนาและราศีพิจิกในเดือนนี้นะคะคนโสดเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่า ยังลืมคนรักเก่าไม่ได้ นะยังคิดถึงยังโหยหายังเก็บไว้อยู่และตัวคุณเองก็มีสเปซนะ ความ บรรทัดฐานอะเยอะนะคะยังลืมความรักครั้งเก่าไม่ได้ถึงแม้คุณจะแบบไม่สนใจไม่คิดถึงความรักครั้งเก่าแล้วอะแต่ว่าคุณก็ยังมีความกลัวว่ามันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม นะคะกลัวจะผิดหวังกลัว จะช้ำใจต่างๆมันก็เลยทำให้คุณอะไม่กล้าที่จะเปิดใจให้ใครเท่าไหร่นะเนี่ยเอาแต่ไปทำงาน เอาแต่รอเขานะคะแบบนี้นะบางท่านก็เพิ่งจะเลิกลามาก็ยังมีความเจ็บช้ำน้ำใจอยู่ นะเนี่ยก็เลยสนใจในการทุ่มเทในการทำงานสร้างนะคะ รายได้สร้างตัวเองขึ้นมานะบางท่านเนี่ยเปลี่ยนแปลงตัวเองเลยโดยการที่ย้ายที่ย้ายถิ่น ไปอยู่ที่อื่น ย้ายออกเพื่อให้พ้นจากสภาวะเดิมๆ ของคุณเองนะบางท่านหนีไปต่างประเทศเลย นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันไปได้อะมันก็ไปได้อยู่แค่ช่วงเดียวนะคะถึงแม้ว่าจะไม่เจอสภาวะแวดล้อมเนี่ย มันก็ แค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยอยู่ที่ใจของคุณ นะว่า จะยอมรับความจริงและปล่อยวางมันได้เมื่อไหร่นะคะเมื่อไหร่ที่คุณยอมรับความจริงและปล่อยวางได้หันกลับมาดูแลตัวเองได้เห็นคุณค่าในตัวเองได้ นะไม่ต้องกลัวบอกเลยว่าคุณอยากจะโสดใช่ไหมใช่ตอนนี้คุณอยากจะโสดแต่บอกได้เลยว่าตอนนี้ออร่าของคุณดีมากนะถึงแม้ว่าคุณจะไปสนใจในเรื่องงานนู่นนี่นั่นแต่บอกได้เลยว่าในเดือนนี้ชาวลัคนาและราศีพิจิก ทั้งผู้ชายและผู้หญิงคะหนุ่มๆสาวๆทั้งหลายคุณ บอกเลยว่าเสน่ห์คุณแรงมากในเดือนนี้นะ มีคนเข้ามาหาไหมมีแต่คุณเลือกที่จะไม่เปิดใจ นั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดคุณกล้าที่จะเปิดใจหน่อยมีนะคะมีเข้ามาแล้วเข้ามาทางออนไลน์เนี่ยเยอะมากๆดูให้ดีๆก็พอ นะคุยไปก่อนคุยเล่นๆให้อย่างน้อยคุณ มี relationship กับคนอื่นนะคะมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นมากขึ้นนะคะจะทำให้คุณลืมเรื่องราวเก่าๆสิ่งเก่าๆได้นะ ส่วนคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในเดือนนี้นะคะขอให้ดูให้ดีๆก่อนนะว่าคนที่เข้ามาหาคุณน่ะเป็นคนโสดจริงไหมนะคะ2คือคุณยังมี condition เยอะยังมี รายละเอียดเยอะงานของคุณก็เยอะเป้าหมายของคุณก็ชัด นะคะคุณยังมีความหวงความโสดด้วย นะ ถึงแม้ว่าคุณคิดที่จะอยาก ลุยต่อไปข้างหน้าก็เถอะ นะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณก็ยังมีความแบบอ่ะเดี๋ยวฉันสูญเสียอิสรภาพของฉันไปเดี๋ยวฉัน มีการทำอะไรต่างๆได้ไม่เยอะ ดีไหมนะดีไหมนะก็ถามใจตัวเองก่อน นะคะอยู่เฉยๆก่อนรอดูก่อนสักพักก็ได้เพราะว่ามันอาจจะยังไม่ใช่ช่วงจังหวะเวลาที่ดีนักนะคะเพราะว่า ดาว พฤหัสก็เดินถอยหลังอยู่นะยูเรนัสก็เดินถอยหลังอยู่ ดาวยูเรนัสเนี่ยก็จะเป็น ดาวเจ้าเรือนของ เรือนที่4นะคะซึ่งเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ สภาวะจิตใจของคุณและครอบครัวของคุณคนในบ้านต่างๆนะมันเลยทำให้คุณมีความสั่นไหวความไม่แน่นอนได้มากขึ้นนะราศีธนูนะคะดาวพฤหัสตอนนี้ก็เดินถอยหลังอยู่ในราศีพฤษภเนาะ ก็ทำให้ชาวลัคนาและราศี พิจิกนะคะค่อนข้างที่จะหวั่นไหวในเรื่องเกี่ยวกับคู่ครองความรักได้ง่ายเพราะฉะนั้นแล้ว ดูให้ดีๆค่อยๆดูก่อนบางทีคนรักเก่า เรื่องราวเก่าๆในอดีตมันทำให้คุณน่ะมีความรู้สึกว่า ฝังใจคุณอาจจะได้เคลียร์และคลี่คลายได้ในเดือนนี้ได้เลยนะถ้าคุณตกผลึกตัวเองได้ด้วยตัวของคุณเองคุณจะตกผลึกได้ มีความรู้สึกแบบนั้นนะคะ คนที่มีคู่แล้วในเดือนนี้นะคะถ้าอยากเลิกกันในเดือนนี้บอกเลยว่ายังไม่ได้เลิกนะคะมันยังมีเรื่องเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์และเรื่องบางอย่างที่คาราคาซังในเรื่องเกี่ยวกับความรู้สึก นะ การที่ยังตกลงผลประโยชน์ต่างๆไม่ได้นะคะถึงแม้คุณใจคุณเริ่มออกห่างแต่ถามว่าออกห่างจริงไหม แม่หมอมองว่าไม่จริงคุณยังไม่ได้ถึงขั้นแบบ ตัดได้ขาดชับๆขนาดนั้นถึงแม้ว่าปากคุณจะบอกว่า คุณตัดได้แล้วคุณนู่นนี่นั่นได้แล้วแต่ในความเป็นจริงคือความรู้สึกของคุณน่ะ มันยังอยู่อ่ะ มันยังนึกถึงมันยังอะไรอาวรณ์ นะคะไม่ได้อยากเลิกจริงๆอ่ะ คือเหมือนกับพูดเพื่อที่ต้องการเอาชนะเฉยๆ นะคะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดคุณมีความรู้สึกว่า คุณยังรักเขาอยู่นะคะคนรักของคุณอยู่เนี่ย ง้อขอคืนดีการขอโทษกันการพูดจาดีๆใส่กันเนี่ย มันจะทำให้ความสัมพันธ์ยืนยาวได้มากขึ้นนะคะอย่าพยายามเอาชนะกันเลยนะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่และยังดีๆกันอยู่นะคะให้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์นะที่จะ ทำให้คุณเนี่ย มามีเรื่องทะเลาะกันนะคะแฟนของคุณก็เหนื่อยอยู่แล้วนะทำงานก็เหนื่อยอยู่แล้วตัวคุณทำงานก็เหนื่อยอยู่แล้วเวลาเจอหน้ากันเนี่ยบอกรักกันหน่อยกอดกันหน่อยนะคะหาเวลาวางแผนไปเที่ยวด้วยกันหน่อยนะคะวันหยุดทั้งทีก็ อาจจะคุยกันนะคะว่าวันนี้อาทิตย์นี้เราไปดูหนังด้วยกันไหมอาทิตย์นี้เราไป เที่ยวต่างจังหวัดด้วยกันไหมแบบนี้นะคะ ลองทำอะไรที่มันเป็นเรื่องราวเก่าๆสิ่งเก่าๆในอดีตที่คุณตั้งแต่สมัยคุณยังจีบกันใหม่ๆดูนะคะมันจะช่วยฟื้นฟูความสัมพันธ์ของคุณขึ้นมาได้ดีมากขึ้น นะ อย่าใช้คำพูดร้ายๆคุยกันนะคะเพราะไม่งั้นแล้วเนี่ยการพูดจาเหน็บแนมไม่ว่าจะเป็นทั้งฝ่ายใดก็ตามนะคะมันจะยิ่งทำร้ายจิตใจแล้วความรู้สึกดีๆที่มีต่อกันมันยิ่งลดทอนลงมันจะยิ่งทำให้ทำร้ายจิตใจและสุดท้ายมันจะไม่เหลืออะไรเลยแล้วมองหน้ากันไม่ติด นะแม่หมอไม่อยากให้ถึงขั้นแบบนั้นนะคะอยากให้ทุกๆคนรักกันดีนะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า Saint and Angel นะคะต้องการแนะนำและบอกอะไร ชาวลัคนาและราศีพิจิกในเดือนนี้กันบ้างนะคะใบแรกนะ Healthful Eating นะคะกินของกินอาหารที่ดีๆเห็นไหมอย่างที่บอกตอนแรกว่ากินอะไรอย่ากินอาหารเดิมๆซ้ำเดิมๆนะคะสุขภาพสำคัญนะที่คุณกินดีพลังงานดีๆก็จะเข้ามานะสุขภาพคุณแข็งแรงคุณก็จะไม่เครียดนะคะ Don't compromise นะคะอย่ารู้สึกคิดมากนะ อย่ารู้สึกแบบว่าทำให้รู้สึกว่าเอ้ย มันไม่โอเคเลยอะไรก็ตามแต่อย่าไปคิดเยอะ นะอย่าไปคิดเยอะอย่าไปแบบฝังใจกับมันมากนะคะและใบสุดท้ายนะคะ Praise นะคะตั้งจิตอธิษฐานนะ Guardian Angel บอกคุณนะคะชาวลัคนาและราศีพิจิกบอกเลยว่าในเดือนนี้ของคุณนะการตั้งจิตอธิษฐาน ต่างๆเนี่ยสำคัญยิ่งคุณตั้งจิตอยากประสบความสำเร็จอะไรมากเท่าไหร่นะคะและยิ่งใช้ความสามารถของคุณในการ ขอแลกเปลี่ยนมาด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นการ ภาวนาสวดมนต์วิ่ง กินเจหรืออะไรก็ตามแต่ตามหลักศาสนาของคุณนะคะตามความเชื่อของคุณยิ่งทำให้คุณสำเร็จได้เร็วมากขึ้นเท่านั้นนะ ลองดูนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่ยานาโลกนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์รอบๆตัวคุณเลย นะ ต้องการแนะนำและบอกอะไรชาวลัคนาและราศีพิจิกในเดือนพฤศจิกายนนี้กันบ้างใบแรกนะคะเดินทางปลอดภัยนะไม่ว่าคุณจะทำอะไรเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านคอยคุ้มครองอยู่เสมอนะคะ ยิ่งถ้าคุณมีรถนะไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถจักรยานยนต์นะคะหรือรถจักรยานอะไรต่างๆการเดินทางต่างๆบอกกล่าวนะคะแม่ย่านางบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือ นะจะช่วยให้คุณเดินทางปลอดภัยได้ดีและได้รับความสำเร็จด้วยนะคะอ่ะ ทำอะไรอยู่ไม่รู้แต่บอกได้เลยว่าเดือนนี้เป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีของชาวลัคนาและราศีพิจิกแล้วนะคะและใบสุดท้าย รวดเร็วนะเมื่อจังหวะเวลาที่ดีมาแล้วนะคะก็อย่าลืมทำอะไรให้มันรวดเร็วตัดสินใจให้รวดเร็วตัดสินใจให้มันรอบคอบและมีสติ นะคะ แล้วจะทำให้ชาวลัคนาและราศีพิจิกทุกๆท่าน สำเร็จได้อย่างที่ใจต้องการยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะหรือส่งของขวัญส่งดาวนะ Promtpay หาแม่หมอก็ได้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หมอตั๊กแตนนะในการผลิตคลิปดีๆออกมาให้ทุกๆคนได้ฟังกันนั่นเอง นะขอให้เป็นเดือนเกิดของชาวลัคนาและราศีพิจิก นะคะที่ดีอยากทำอะไรก็ขอให้สำเร็จในสิ่งที่คุณต้องการ นะแม่หมอเป็นกำลังใจให้นะคะและถ้าอยากเช็คดวงนะคะส่วนตัวของคุณก็อย่าลืม inbox เข้ามาหาทางเพจอ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนได้เลยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ